สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้เหมือนเดิมกับช่อง Aaem Tarot Love Healing นะคะ ก็ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนาะ วันนี้สำหรับใครที่เข้ามานะคะ เอ็มขอเช็คพลังงานก่อนเลยแล้วกันนะ ว่าพลังงานตัวตนของแต่ละท่านนะคะ วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง นะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เช็คพลังงานกันเลย ขอ4ใบนะคะ ดูว่าแต่ละท่านแต่ละคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้พลังงานเป็นอย่างไร Two of Cups นะคะ 2ถ้วย มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเป็นอย่างดี มีแรงดึงดูดในเรื่องของความรักนะคะ เป็นคนจิตใจดีนะ แล้วก็ มองว่าเป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์วาทศิลป์ดี เก่ง ฉลาด เนาะ บุคลิกภาพดีค่ะ หน้าที่การงานเอ็มมองว่าอยู่ในจุดที่ถือว่าอยู่ในความมั่นคงนะคะ อาจจะเป็นผู้นำ เพราะว่าไพ่ราชาถือไม้เท้าเนาะ มันมี เป็นไพ่ของภาวะความเป็นผู้นำสูงนะคะ เป็นคนที่อยู่ในจุดของเป็นเฮดในการที่จะต้องสั่ง งานให้กับผู้อื่นด้วยก็ได้ แล้วก็บ่งบอกว่าเป็นคนที่บุคลิกดีนะคะ วาทศิลป์ดี การแต่งตัวก็ดูดีด้วยนะ ถือว่าเป็นไพ่เสน่ห์อีกหนึ่งใบ เป็นคนจริงจังนะคะ มีภูมิปัญญาสติปัญญาดี พูดจาฉะฉานชัดไป ชัดถ้อยชัดคำตรงไปตรงมาด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่แบบ ทำอะไรค่อนข้างจะมีความชัดเจนในตัวเองสูงมากๆพลังงานในวันนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ด้วย นะคะ แต่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่ทรงเสน่ห์นะ ต้องบอกแบบนี้ก่อน หนึ่งเหรียญนะคะ แต่ว่าก็เป็นคนที่เวลาทำอะไรก็จะมีความแบบสดใส ภายนอกของคุณอาจจะดูเป็นคนที่มีความสดใสนะคะ เป็นคนที่ดูแบบบุคลิกดี ชาญฉลาดเก่ง แต่จริงๆแล้วอะค่ะ คุณเป็นคนที่มีภูมิปัญญา เจออะไรมาเยอะ สั่งสมประสบการณ์มามากนะคะ ขอใต้สำรับอีกหนึ่งใบ The Tower แล้วก็เป็นคนทำอะไรทำเร็วหรือเปล่านะ The Tower เป็นคนทำอะไรทำเร็วให้ระวังเรื่องของอารมณ์สักนิดนึงก็ได้นะคะ เป็นคนจริงจัง เวลาถ้าจริงจังก็คือจริงจัง เวลาเล่นก็เล่น ถ้าเวลาจริงจังนี่คือถ้าเป็นคนถ้าไม่เอาอะไรแล้วก็คือไม่เอาเลยนะคะ กล้าตัด กล้าไฟ แต่ อีกหนึ่งบุคลิกของคุณ แต่คุณก็ดูแบบอีกมุมนึงคุณก็ดูเป็นคนสดใส ดูเป็นคนแบบ ดูเหมือนจะเป็นคนง่ายๆนะคะ แต่จริงๆเนี่ยคุณนะเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะนะคะ รู้เท่าทันผู้อื่น รู้เล่ห์เหลี่ยมผู้อื่นด้วยนะคะ เวลาถ้าจะไม่เอาอะไรแล้วก็สามารถตัดได้ทันทีเช่นกัน นะ พลังงานที่เข้ามาวันนี้เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่ทรงเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีแรงดึงดูดในเรื่องของคู่สูงมากๆนะคะ หรือถ้าคนที่มีคู่แล้วอะค่ะ ก็จะเป็นลักษณะพลังงานอย่างที่เอ็มพูดไปอะเนาะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของ ความรักของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างอะนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่มาเล่าเรื่องซะหน่อย The World นะคะ บางคนอาจจะอยู่ในจุดของการ อยู่ในจุดของการสิ้นสุดในเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้นะคะ แล้วก็กำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่ นะคะ ในด้านของชีวิตความรัก แต่ดูแล้วค่อนข้างเป็นคนมีความอุดมสมบูรณ์นะ เรียนรู้อะไรมาเยอะมากๆ ผ่านบททดสอบชีวิตในทิศทางของเรื่องความรักมาเยอะนะคะ แล้วก็ ไพ่แบบนี้เนี่ยมันเป็นเกณฑ์ของไพ่ของคนมีเกณฑ์ในการแต่งงานถ้าสำหรับคนโสดนะคะ หรือถ้ากำลังตอนนี้คุณกำลังมีคนคุยๆอยู่เนาะ เดี๋ยวเขาดูต่อ ว้าว ดูแล้วคุณมีความพร้อมในทิศทางของการมีคู่มากๆนะคะ มีความพร้อมในเรื่องของการมีคู่มาก คู่ของคุณอาจจะเป็นคนทางไกล การงานอยู่ในจุดที่มั่นคงมากๆแล้ว การงานการเงินอยู่ในจุดที่มั่นคงพร้อมจะสร้างฐานะสร้างครอบครัวแล้วนะคะ เตรียมขอแบบ เปิด10ใบเนาะ เอ็มมองแบบนี้นะคะ ใครที่ก่อนหน้านี้ อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางของความรักเข้ามาก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่เดทเข้ามาเนาะ มันเหมือนคุณได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของความรัก มาก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆวนกลับมาก็ได้นะ คนที่มีความพร้อมมากๆอยู่ในจุดในหน้าที่การงาน หรือเป็นคนทางไกลที่อยู่ไกลกันนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ถ้าสำหรับคนโสด เอ็มมองว่าคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในทิศทางในเรื่องของความรัก คุณอาจกำลังจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณจริงๆก็ได้ด้วยนะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ เป็นไปได้ว่า อาจจะต้องมี ก่อนหน้านี้อยู่ไกลกันหรือเปล่า นะคะ อยู่ไกลกันไหมเอ่ย แล้วก็ มองว่าอยู่ในสถานะที่เป็นคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วอะนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องทำงานที่ต้องไกลกันไม่ได้อยู่ด้วยกัน เนาะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นทำให้กลับมาได้อยู่ด้วยกันนะ ความรักความสัมพันธ์ในคลิปนี้วันนี้นะเอ็มมองว่าเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่มากๆเลยนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเหมือนต้องใช้ ความรู้ความสามารถสติปัญญาในทิศทางในแนวทางของแต่ละท่านแต่ละคนเองนะคะในคู่ของคุณเองและแม้กระทั่งตัวคุณเองนะคะเหมือนจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ต้องปกป้องดูแล เนาะ มีไพ่ของทางไกลมีไพ่ของการเดินทางขึ้นมาจริงๆอะนะคะ ถ้าสำหรับคนโสดเนี่ยก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความรู้สึกอยากจะมีครอบครัว นะคะอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีคนรัก คุณน่าจะไปผ่านอะไรประสบการณ์ ที่มันหนักมากๆในทิศทางของความรักมาด้วยก็ได้นะคะมีทั้ง10ดาบแล้วก็มีทั้งเดทเกิดขึ้นเนาะ เหมือนคุณได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของความรักเลย เพราะมีสเตนเข้ามาเดี๋ยวเอ็มขอดูอีกใบ โอเค เอ็มมองว่าหลายๆคนในที่นี้อะค่ะ เหมือนคุณได้ไปเจอบทเรียนในเรื่องของความรักเพื่อจะให้เกิดการรักตัวเอง น่าจะไปเจ็บหนักกันมาเยอะนะคะพลังงานวันนี้ที่เอ็มให้เห็นเนาะเพราะว่าตั้งแต่พลังงานตัวตนของคุณอะคุณค่อนข้างเป็นคนมีเสน่ห์นะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะมีภูมิปัญญาสูง อย่างที่บอกค่ะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่ทรงเสน่ห์มากๆแต่คุณไม่ได้มีคุณไม่ได้รีบร้อนที่จะแบบ เอาดึงความรักเข้ามานะเพราะว่าเหมือนคุณได้ไปเรียนรู้บททดสอบอะไรบางอย่างในทิศทางของความรักมาแล้วเรียนรู้จนจบครบรอบบริบูรณ์แล้วหลังจากนี้ไปกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกับในชีวิตในด้านของความรักของคุณ นะคะคุณอาจจะยังรู้สึกไม่มั่นใจยังมองไม่ออกว่าจะไปในทิศทางไหน ในด้านของความรักของคุณแล้ว แต่เอ็มก็มองว่าคุณไม่ได้รีบร้อนนะสำหรับคนโสดนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปเจอมาหนัก แล้วก็ใครที่แบบมันมีเรื่องของคนที่เป็นครอบครัวกันมาแล้วอะค่ะ อาจจะอยู่ในสภาวะของมีการเปลี่ยนแปลงมีการแบบต้องจบสิ้น อาจจะต้องไกลกันแล้วมันรู้สึกทุกข์รู้สึกเหนื่อยรู้สึกยากมันเหมือนเป็นจังหวะเวลาที่แบบคนรักก็ต้องไกลตัวคุณเองก็เหมือนมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรเยอะมากๆอาจจะมีทั้งเรื่องของสุขภาพเข้ามานะคะมีเรื่องของสุขภาพมันมีอะไรหลายๆอย่างในณช่วงนี้ที่ มันจะทำให้ชีวิตของคุณมันไม่เหมือนเดิม คนที่เคยมีครอบครัว คนที่เคยเป็นครอบครัวแล้วอยู่ด้วยกัน เคยดูแลกันนะคะ ก็ต้องห่างไกลกัน ให้เอ็มเห็นไปในทิศทางนั้น ก็ต้องห่างไกลกัน เหมือนคุณแบบรู้สึกเหนื่อยหนักมากๆกับภาวะช่วงนี้ที่เป็นอยู่นะคะ ต้องสู้ต้องลุยด้วยตัวเองเนาะ ก่อนหน้านี้ถ้าอยู่ด้วยกันเป็นคู่ ก็อาจมีอะไรก็อาจจะต้องช่วย ก็ยังมีคู่ของคุณคอยเกื้อกูลกัน แต่ณตอนนี้มันเหมือนว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบในเรื่องของงานนะคะ ที่จะต้อง ต่างคนต่างต้องไปทำงานในหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเอง มันเลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า แล้วก็ด้วยสุขภาพ ตอนนี้หลายๆคนด้วยสุขภาพก็อาจจะไม่ค่อยแข็งแรง นะคะ เจออะไรมาเยอะมาหนักเนาะ เพราะว่ามันมีทั้ง10ดาบเดนนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตรักของคุณเลย เดี๋ยวเอ็มขอดูต่อเนาะ ดูว่าจะวางพอไหมนะคะ7ดาบ 8ดาบ บางคนนี้ก็อาจจะโสดมานานแล้วด้วยก็ได้นะคะ โสดมานานมากๆ ขออีกหนึ่งใบ หลายๆคน ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรกันมาบ้างเนาะ เพราะว่า ดูเหนื่อยดูหนักเอาเรื่องเลย แต่เหมือนว่า มันเป็นบทเรียนรู้ให้คุณรู้จักรักตัวเองอะค่ะ เอ็มมองว่ามันเป็นบทเรียนรู้ ใต้สำรับเป็น1ดาบ เอ็มมองว่าเดี๋ยวทุกอย่างจะเคลียร์ได้แน่นอน ไม่ต้องห่วง เป็นบททดสอบบทการเรียนรู้ในทิศทางในเรื่องของความรักนะคะ หลายๆคนอาจจะไปติดในเรื่องของวิบากกรรมในเรื่องของรักด้วยก็ได้นะ เพราะว่ามันมีทั้ง10ดาบ มีทั้งเดท มีทั้ง7ดาบ มีทั้ง8ดาบเนาะ เหมือนคุณจะต้องกลับมารู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ บางคนหลายๆคนก่อนหน้านี้อยู่ในภาวะของความดิ่ง ดาว บางคนเป็น เขาเรียกอะไร เป็นซึมเศร้า เป็นซึมเศร้าจากสถานการณ์ความรักอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น แต่เอ็มมองว่า The World ขึ้นมาบนแรกใบแรกอะนะคะ เราได้สำรับเป็น1ดาบ เหมือนคุณเรียนรู้จนจบครบรอบบริบูรณ์ คุณมีความชัดเจน ชัดแจ้งในใจของคุณแล้ว เพราะว่าพลังงานของคุณเมื่อกี้อะค่ะ มันขึ้นให้เห็นเนาะ หลายๆคนอาจจะเพิ่ง จบความสัมพันธ์แบบกระทันหันมาก็ได้ เพราะว่าเมื่อกี้พลังงานของคุณมันเป็น The Tower เนาะ มันทำให้คุณทั้งแบบสตัน ดิ่งดาว เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไม่เหมือนเดิมจากที่เคยเป็นอยู่นะคะ ในทิศทางของความรัก หลายๆคน เอ็มมองว่าได้เรียนรู้จนเข้าใจแล้วนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้อาจจะอยู่ในสภาวะของซึมเศร้ามาด้วยนะคะ อยู่ในสภาวะของความซึมเศร้า เพราะคุณมีความคาดหวังในเรื่องของความรักที่จะเป็นความรักที่มั่นคง ความรักที่จะต้องเป็นครอบครัว ความรักที่จะต้องดูแลกันและกันนะคะ แต่เหมือนไม่ได้รับสิ่งนั้นมานะ คุณอยากได้ความรักที่มันแบบเหมือนทำให้คุณอุ่นใจสบายใจ แล้วมีความมั่นคง แต่ว่าคุณกลับ มันมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางความรัก ไม่ว่าจะเป็นการไกลกันก็ตาม หรือว่าต่างคนต่างต้องไปดำเนินชีวิตนะคะ อาจจะเป็นด้วยหน้าที่การงาน มันรู้สึกว่าทำให้คุณแบบดิ่งมากๆนะ แต่ตอนนี้เอ็มมองว่าคุณอะเรียนรู้แล้ว เข้าใจแล้วนะคะ แล้วก็มีความชัดเจนในใจว่าหลังจากนี้ไปอะค่ะ จะต้องใช้ชีวิตยังไง เคลียร์กับปัญหาสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นยังไง สำหรับใครที่กำลังอยู่ในสถานการณ์นี้อยู่ เรายังรู้สึกว่ามันหลุดออกมาไม่ได้ อย่างหลายๆคนเอ็มอย่างถึงบอกว่าค่ะ ยังวนเวียนอยู่ในความคิดที่วกไปวนมา มันดิ่ง มันวิตก มันพร่ามัว มันมองไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้คุณจะมีความชัดเจน เอ็มมองว่าเหมือนเป็นบททดสอบหนึ่งในทิศทางของความรักนะ ที่จะทำให้คุณรู้จักการรักตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ โอเค เดี๋ยวเอ็มขอคำแนะนำจากพี่ไพ่อีกสัก5ใบนะคะ ดูว่าเราสำหรับคนที่เรียนรู้มาครบจบรอบขนาดนี้แล้วนะคะ แล้วก็ชัดเจนในใจแล้ว ดูเดี๋ยวดูว่าพี่ไพ่เขาจะมีให้กำลังใจอะไรไหม แล้วก็หรือจะมีคำแนะนำอะไรไหมนะคะ อีกสัก5ใบนะ อย่างที่บอกก่อนหน้านี้น่าจะอยู่ในภาวะซึมเศร้ามาด้วยนะคะ บางคนนะ สเตรนนะคะ แกร่งมากๆ เหมือนดูแลตัวเองได้ดีนะคะ ใช้สติปัญญาดูแลตัวเองได้ดี ทำเองได้ทุกอย่าง ไม่จำเป็น รู้สึกว่าตอนนี้ไม่ได้จำเป็นต้องพึ่งพาใครแล้วด้วยซ้ำนะคะ ทำเองได้หมด มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ ความรัก แต่ถ้ามีก็ดีอะไรอย่างนี้นะ คุณเป็นคนเก่งจริงๆนะคะ เหมือนคุณน่ะสามารถดูแลปกป้องตัวเองได้ดีมากๆ แกร่งและเก่ง เอ็มมองแบบนี้นะ ถ้าใครอยากจะยังมีความรักนะ เอ็มมองว่ามีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะได้เป็นคนทางไกลนะคะ จะมีเกณฑ์ของการเดินทางนะคะ คนคนนี้การเข้ามาของเขาอะค่ะ จะเข้ามาปกป้องดูแลคุณนะ จะมีการได้เริ่มต้นสื่อสารพูดคุยนะคะ ถ้าสำหรับใครยังอยากมีความรักอยู่นะ แล้วก็สำหรับคนโสดที่รู้สึกว่าไม่ได้อยากมีความรัก แล้วก็รู้สึกอยู่แบบนี้ก็สบายใจดี คุณมีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางบ่อยๆนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นของงานใหม่ๆ หรือด้วยอาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ให้คุณจะต้องได้ทำได้ลงมือทำ ใครหลายๆคนอาจจะต้องได้เกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะเซ็นเอกสารสัญญา การลงทุนการร่วมหุ้นอะไรบางอย่างด้วยก็ได้นะ แล้วก็ถ้าสำหรับในทิศทางของคนโสดที่อยากได้ความรัก นะคะใครที่ก่อนหน้านี้ไปจบในทิศทางความรักมาแบบหนักๆมากๆเลย เอมมองว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับความยุติธรรมในเรื่องของความรักเอมมองว่าเป็นพลังงานใหม่ๆนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณการเข้ามาของคนคนนี้มันจะทำให้คุณรู้สึกเกิดความยุติธรรมอะไรบางอย่าง มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้หวาน มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่มากๆแต่การเข้ามาของคนคนนี้มันจะทำให้คุณอุ่นใจนะคะ จะมีการปกป้องการดูแลกัน โอเค มันจะมีในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะค่อนข้างจะมีความมั่นคงมากๆนะ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะไปเจออะไร มาเยอะก่อนหน้านี้ในทิศทางในเรื่องของความรักมามากๆที่ไพ่เล่าเรื่องเมื่อกี้นะคะแล้วก็ทำให้เอมเห็นว่า เหมือนคุณไปเจอบทเรียนอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณรู้จักการรักตัวเองอย่างแท้จริง ถ้าสำหรับใครที่กำลังยังอยู่ในบทเรียนนี้อยู่ เอ็มมองว่าเดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้แน่นอนเหมือนคุณจะได้เรียนรู้จนเข้าใจแบบครบรอบจบทุกอย่างอะค่ะแล้วมันจะเกิดความชัดเจนความชัดแจ้งกระจ่าง ในหัวใจของคุณในความคิดของคุณเราพอคำแนะนำของไพ่ขึ้นมา บอกได้เลยว่าความรักครั้งใหม่ของคุณอะจะเป็นคนเอ็มมองว่าเป็นคนใหม่ๆนะจะมีการเริ่มต้นที่ดีแต่เป็นความรักที่เป็นแบบค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่มากๆการเข้ามาของความรักครั้งนี้อะค่ะจะมีการวางแผนการดำเนินไปในทิศทางที่แบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะแต่ว่ามันจะมีความก้าวกระโดดอยู่ในนั้นอยู่นะเพราะว่า The Chariot เข้ามาเนาะมันมีความเร็วอยู่ในนี้อยู่แต่ว่ามันจะแบบ มันผ่านด้วยประสบการณ์มันผ่านด้วยเหตุหลักเหตุและผลนะคะแล้วมันจะเป็นความมั่นคงมากๆถ้าสำหรับใครที่อยากแต่งงานมีเกณฑ์จะได้แต่งงานด้วยเพราะว่าไพ่เอกสารสัญญาแล้วก็1เหรียญเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นไพ่ของการมั่นหมาย เป็นไพ่ของการมั่นหมายเป็นไพ่ของความรักที่มั่นคงแบบนี้ได้ด้วยนะคะ Strength เนี่ย อาจจะมีความแตกต่างทั้ง Strength และ Chariot เนี่ย คนคนนี้อาจจะมีความแตกต่างกับคุณมากๆแต่มันเป็นความแตกต่างที่มันจะดูแลมันปกป้องกันมีความแตกต่างอะไรบางอย่างที่มันลงตัวนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานความรักในวันนี้นะคะถ้าใครฟังเราชอบฟังเราใช่ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดถูกใจฝากสนับสนุนช่องเอมกันด้วยนะคะถ้ายังไงก็ ลองเข้ามาคอมเมนต์กันดูนะว่าตรงพลังงานตรงกับใครกันบ้างนะคะเรื่องราวเป็นอย่างไรกันบ้างก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะวันนี้เดี๋ยวเอ็มขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะเจอรักที่ดีรักที่ใช่รักที่ถูกต้องรักที่ถูกใจทุกท่านทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ